อืม
ซื้อปิ้งเป็ดไปกินพี่น้อง
ยังซุ่มซุมือแล้วติ
แต่ละวันเล็กขนาดเอง
ซุ่มซุมือเอาอีก
โอ๊ยข้อยบ่อยากได้คอมันข้อยบ่มัก
ฮะ
ข้อยบ่มักคอมัน
ของแถมได้อันนี้
ของแถมบ่
อืมเราต้องแถมไปกับบ่แถมมันบ่เบิด
อ๋อ ชุดหนึ่งสี่สิบพันพี่น้อง สี่สิบพัน
เต็มแล้วจะเรียกว่าจะสิกินบ่จิ้นงัวก็บ่ว่าจะจะถามว่าเสียด้านเสียมเป็นหยังจะหักโขน
อันนั้นแจ่วบ่
อืม
อ๋อแจ่วแจ่วหยังคือแจ่วบีแจ่วเพี้ย
บ่เจียวตับ
แจ่วตับ หกสิบบ่หกหกสิบเท่าไหร่
สี่สิบพันอันนี้หกสิบ
อ๋อ
ตอนเช้าอ่ะ ตอนเช้าค่ะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วพี่น้องเงินใบเงินร้อยเงินร้อยเบิดบาทเดียว
<laughs>
<laughs> เงินร้อยเบิดบาทเดียวเลยใช้อยู่ลาว
อืมใช่อยู่ลาวมันอันนี้ได้
อืม สบายดี สวัสดีฮอดเฮือนแล้วพี่น้องมาแต่เบิ่งบุญบั้งไฟนั่นก็ซื้อเป็ดให้มากิน สี่สิบพัน เอาเงินบาทให้ใบร้อยบาท ทอนมาอยู่สาวพันเบิดกับบอดพี่น้อง เงินใบร้อยบาทใช้อยู่ลาวเปลืองพี่น้องเบิดกับบอดเลย ตีมันตีตีไปที่ไปที่มานะพี่น้องก็ว่าวันว่าบ่ว่ากันเด้อเพราะมันถ้าว่าใช้อยู่ทางบ้านเพิ่นมันก็บ่เบิดไวดอกเนาะมันซื้อเฮาก็แตกแตกแตกซื้อตามอันนั้นแหละอันนี้ใช้ทางเฮาแล้วมันตีมันทีขึ้นหลายพี่น้องเบิดหาเงินได้ก็บ่หวาดบ่ไหวนะเบิดกับบอนอันนี้คือกันนี่นั่งซื้อเนี่ยเบิดสองร้อยบาทพี่น้องเชื่อบ่ให้เบิ่งขนมนี่สองอันก็สิบ่แพงแล้ววะพี่น้องห้าบาท อันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนี่จื่อจำได้ อันนี้สิบห้าพันกีบเอ้าสปริงซองก็ที่จริงก็บ่อยากได้ดอก ไม่อยากได้ดอกแต่ว่า เห็นลิปมันนั่นสีแดงเลยอยากเอาแล้วก็อันชาแดงชากามานี่ก็ประมาณนั้นหกสิบบาทบ่นี่ก็ได้ แล้วคนโลนจักอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอย่างสองร้อยบาทน้องคือเอาพี่น้องหกอย่างสองร้อยบาทนะเบิดพอดีพี่น้องหาเงินบ่หวาดบ่ไหวที่ไปที่มาเบิดไว อ๋อนี่ล้างมือมันนี่บ่ล้างดอกกินกินพี่น้องเว้าหลายยายห่างเว้าให้ฟังพี่น้องบ่ว่ากันเด้อเว้าให้ฟังที่เว้าด้วยด้วยความจริงใจเว้าให้ฟังบ่ได้ดัดจริตดอก <laughs> เว้าให้ฟังกันไปกันมากันชื่อกันอยู่กันกินเว้าให้ฟังมานำทางผันขี่รถมานำทางออกจากบุญบั้งไฟว่างัวแม่ผัดไปชนงัวเถิกโอ้ยนักเรียนเหยียบเบรกนำก็บ่ทันงัวแม่คือชนงัวเถิกวะบ่ได้ใจมันบ่เจวเจวตับเป็ดน้อยฮอดเฮือนแล้วอือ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 เพิ่นให้พักแก้มแซ่บจั่งซี้บ่คือส้มแท้อือเอิ้นคุณแม่ก็แม่มากินอันนี้น่ะคือเรามาชิมจักตอนสองตอนนางหาบ่ได้กินคันเราถ่ายคลิปนะเฮ้ยแจ่วนางอื้อไม่อร่อยเลยนางบ่ได้ยินดอกจักนางคุณแม่จักเพิ่นเฮ็ดหยังข้าวก็บ่ได้อุ่นพี่น้องมันเย็นก็บ่ว่ากันเด้อมาฮอดก็กินโลดเมื่อยเมื่อยไปนำกันกับหมู่อั่นเพิ่นผัดฟ้าวมาขายเลขเลขลาวออกมื้อนี้ลอตเตอรี่ก็มานำหลังเพิ่นคนหลายเจ้าหลีข้อยข้อยหลีเจ้าก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องมันขออนุญาตมาคำเสือนั่นคือขี้ร้ายแท้คนก็ขี้ร้ายบ่บ่อยจะว่าไปจักว่าเพิ่นไปบ่จักคันแม่นเข้าไปถ่ายทางในน่ะงามคลิปพี่น้องเราเข้าบ่ได้ย้านรถเสียมันบ่มีบ่อนไว้รถ โอ้ยมันคือบ่เข้ากันแท้บัดนี้เนาะ ที่จริงต้องเป็นแจ่วที่ที่จริงต้องเป็นแจ่วหวานนะพี่น้อง ออกหวานนิดนึง ให้ละคุณแม่นะ ก้นมัน เออทางพุ่นน่ะฝนตกทางบางไผ่น่ะ นาตาลีละฟ้าวมา มายันยันฝนห้ามผ้าเฮาตากผ้า มาปางแห้งเกินเตออยู่บ่ได้ตกพี่น้อง อืมเข้าก็อืม หิวข้าวแห้ง มื้อวานนี่ก็ไปหาอันไปเลาะเบิ่งงูกับปูกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แม่พาคุณแม่ แค้นเด้ ซื้ออันนี้แล้วมาเฮ็ดนั่นกับข้าวอยู่บัดนี้โอ๊ยเสียดายว่ะ อืมแจ่วมันคือเป็นแนวนี้พี่น้อง เขาเอาตับมันไปป่นใส่หั้นนะ มันออกส้มๆ อืม ออกส้มๆมันบ่เข้ากับผักเลย อ้าวคุณแม่คือบ่เห็นย่างมาจักเทื่อ ภูเขาทองบ่ เห็นอยู่บ่พี่น้องลืมอืม อืม นี่ แซ่บ ตะกี้แต่ก่อนนะตะกี้เอาเป็ดน้ำมาเลี้ยง สี่ห้าตัว ปล่อยมันปล่อยซะ เชี่ย มันก็ย้านคนพี่น้องปล่อยมันซะ ลำบาก เป็นคนมันก็ดี เป็ดป่านะเอามาเลี้ยง อืม อืม ตัวอะไร อืม อันนี้คอมันเป็นเทมเพิ่นน่ะ อืม อันนี้ต้องแก้มเหล้า เข้ากัน อืม ขออนุญาตเด้อ ไม่ไหวแล้ว อืม อืม ไก่ก็มีก้างบ่ ว่าสิพากันไปเบิ่งเขาแห่ไห ไหโบราณน่ะบ่ทันซ้ำกินข้าวบ่ มาแม่กินข้าว กินปิ้ง ปิ้งปลา ปิ้งไก่ เว้าก็บ่ถูก ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณคุณหลายสุขุทุกคนมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องปิ้ง ปิ้งเป็ดเอื้อนร้านมาปิ้งไก่มาปิ้งปลาปิ้งเป็ดนะคะเนาะ ก็ขอบคุณคุณนายเด้อที่เบิ่งที่ชมพี่น้องมากินนำกันมานี่ สบายดีสวัสดีจ้า